วันนี้ผมจะมาพูดในมุมมองที่ว่าคนที่ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับมาดูการ์ตูนเรื่องนี้ในโรงหนังเนี่ยจะคุ้มไหมจะสนุกไหมนะครับจะดูรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Marcus Channel อีกครั้งนะครับผมและเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูน My Hero Academia The Movie ครับผมอ่าที่กำลังเข้าโรงหนังอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ เข้าฉายวันแรกวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปดูมาเมื่อวานนั่นเองก็คือวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับเรื่องนี้นะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ใช่แฟนการ์ตูนเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนเลย และผมก็เฮ้ยมีความรู้สึกอยากจะเข้าไปดู วันนี้ผมจะมาพูดในมุมมองที่ว่าคนที่ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับมาดูการ์ตูนเรื่องนี้ในโรงหนังเนี่ยจะคุ้มไหมจะสนุกไหมนะครับจะดูรู้เรื่องหรือเปล่านะครับอ่าเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับก็คือผมจะบอกว่าถึงคุณไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับคุณก็ไปดูได้ครับเพราะว่าผมพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันดูแล้วสนุกมากและมันก็รู้เรื่องมันเข้าใจจริงๆครับหลังจากที่จบการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสออกมาดูซีรีส์การ์ตูนจริงๆนะครับไปสามตอนแล้วผมก็เลยได้รู้แล้วว่าอ๋อคือสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเขาก็ได้เกริ่นไปในเรื่องเหมือนกันนะครับอ่าเขาไม่ได้แบบแบบเฮ้ยอยู่ดีดำเนินเรื่องต่อไปเลยเขาก็จะมีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะครับเฮ้ยพระเอกมีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างนี้นะครับอ่ามันก็เลยทำให้เรามีความรู้เรื่องในการที่จะดูหนังเรื่องนี้ไปด้วยครับผม
現在超人社会は
และมาสู่ประเด็นที่สองนะครับก็คือหนังเรื่องนี้สนุกหรือเปล่าผมขอบอกว่าสนุกมากมากเรื่องหนึ่งเลยครับอ่าคือมันเป็นการ์ตูนที่ให้ความสนุกแบบเหลือเชื่อมันไม่เหมือนกับแบบเฮ้ยนี่เราดูการ์ตูนอยู่เหรอทำไมมันสนุกอย่างนี้ทำไมมันมันแบบนี้นะครับคือมันเหนือจินตนาการมากมันทำให้เราติดตามแล้วเฮ้ยเข้มข้นมากฉากแอคชั่นฉากที่แบบเฮ้ยถึงจุดไคลแม็กซ์มันสนุกมากจริงและมันก็มีความซึ้งอยู่ในนั้นด้วยนะครับมันปนไปกันไปเอาง่ายๆนะครับพอผมดู
混沌のただ中にある。
The Movie เรื่องนี้จบผมก็ออกมาดูการ์ตูนต่อทันทีเลยนะครับเป็นเพราะว่ามันสนุกจริงๆมันทำให้เราอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆขึ้นมานั่นเองนะครับ และเรื่องถัดไปที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือเรื่องของฉากแอคชั่นนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเขาทำออกมาได้ดีมากๆนะครับฉากแอคชั่นเขาดำเนินเรื่องมันได้ดีไม่ว่าจะเป็น sound effect ที่มาใช้ก็โคตรจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีบรรเลงที่มาใส่ในฉากต่อสู้ก็สุดจริงๆมันลงตัวมันเอามา mix กันแล้วลงตัวจริงๆนะครับมันน่าเหลือเชื่อที่ดนตรีเพราะๆจะมาอยู่ในฉากต่อสู้ที่โคตรจะมันขนาดนี้แล้วมันลงตัวมากๆนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มาใช้ในการต่อสู้ทุกๆอย่างดีหมดเลยครับมันมากจริงๆเรื่องนี้และทั้งหมดที่พูดมานี้จึงทำให้ผมให้คะแนนการ์ตูนเรื่องนี้ไปถึง เก้าจุดห้า คะแนนเต็มสิบครับผมอ่าต้องขอบอกกันว่ามันสุดจริงๆและมันมีความสนุกมากระหว่างที่ผมดูมันทำให้ผมนึกถึง Avenger Endgame เลยทีเดียวนะครับมันเป็นการรวมเอาฮีโร่หลายๆตัวมาสู้กับเหมือนเป็นบอสใหญ่อะไรแบบนี้นะครับและมันมีความสนุกมีความลงตัวมีการเสียสละนะครับอ่าเรื่องนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับและใครชอบสายการ์ตูนผมก็แนะนำว่าไปดูกันได้ไปโดนกันได้เป็นการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องที่เข้าฉายใน รูปแบบ The Movie ในโรงหนัง และผมมีความรู้สึกว่าไม่เสียดายเงินที่เราจ่ายออกจากกระเป๋าเราไปเลยนะครับ เรื่องนี้ให้ความสนุกไม่แพ้กับภาพยนตร์ทั่วๆไปที่คนแสดงเลยนั่นเองนะครับ สนุกจริงๆ คุ้มค่ามากๆนะครับ ไปดูกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปถัดไปและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ